ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านกมลกันยางนะครับก็วันนี้นะจะมีล้ออยู่2ตัวนะครับก็ จะมาให้ดูความแตกต่างครับระหว่าง D1 FC กับ D1 SL ล้อ Lenso นะครับ5รู6รูความแตกต่างเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันนะครับ ครับผมวันนี้ก็เราจะมาดูความแตกต่างนะครับกับล้อ Lenso นะครับเป็นตัวที่ฮิตที่สุดของตระกูล Lenso นะครับกับตัว D1 FC นะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามาแทน D1 SF นะครับแต่เป็นราคาที่จับต้องได้สำหรับวัยรุ่นนะครับ สเต็ปของล้อก็น่าจะเป็นตัว9ครึ่ง10ครึ่งนะครับความพิเศษของล้อหลังก็ออฟเซ็ตน่าจะลึกกว่าเดิมนะครับ ส่วนในด้านนี้นะครับก็จะเป็นตัว Lenso นะครับตัว D1 SL นะครับ ความเน้นพิเศษก็คือจะเป็นออฟเซ็ตคือที่เฉียงลงนะครับผมก็ข้อดีของ D1 FC นะครับตัวนี้ครับไม่ว่าจะเป็นล้อ5รูหรือ6รูนะครับสาย Revo Z Edition นะครับไม่ว่าจะเป็น All New Triton ไม่ว่าจะเป็นตัว Isuzu ยกสูงนะครับคือจริงๆแล้วโจทย์ของมันก็คือ ครอบคลุมได้หมดใส่ได้หมดทุกรุ่นครับแม้กระทั่งตัวนี้คือวันนี้ก็ FC ผมก็มาจัดไปนะครับก็คือแปลงดุมหน้าหลังแล้วก็โหลดย้ายแหนบ คือไม่ล้นครับคือจริงๆแล้วมันครอบคลุมได้ทั้งหมดนะครับสำหรับล้อตัว D1 FC เวอร์ชั่นที่ต่อจาก D1 SF นะครับ ก่อนที่ถึงปีใหม่นี้นะครับสำหรับสาวก Lenso นะครับทางน้าเองก็มีโปรโมชั่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อ Lenso 15 16 17 18 นะครับสายเก๋งสายกระบะ รับรองได้ก่อนปีใหม่นี้หรือว่าท่านจะเดินทางต่างจังหวัดนะครับน้ามีโปรโมชั่นเด็ดๆแน่นอนครับก็มาเลือกหากันได้นะครับกับที่ร้านน้านะครับกมลกันยางครับผม